ดีค่ะทำไมไม่ไปเข้าหอประชุมราชภัฏ
นะครับได้จัดขึ้นและก็ได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ อย่างเต็มความสุขและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพรอยยิ้มนะครับซึ่งอย่างที่ได้ทราบกันดีนะฮะว่าวันที่ ห้า มีนาคมของทุกๆปีครับเป็นวันพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหรือว่าวันนักข่าวนั่นเองนะครับนะฮะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามีมาตรการนะครับแล้วนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์สีเขียวสะท้อนแสงนะครับเพื่อที่จะรองรับอยู่ภายในบริเวณพื้นที่การจัดงานนะครับผมต่อหนึ่งคนเท่านั้นเลยนะครับสำหรับ
เดินผ่านเดินทางที่ใกล้ที่ไกลร้อยวันยาวนานจนถึงพระนิพพานแล้วก็
เป็นควายอะไรมา
ได้ห่างกันเก็บหมดนะ
นะครับที่แต่ละท่านนั้นได้พึงทำให้กับส่วนรวมนั่นเองค่ะร่วมช่วยเหลือสังคมไปด้วยกันค่ะ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับทุกๆท่านนะฮะก็จะได้รับทราบนะครับถึงผู้ที่จะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งที่เมื่อเราทราบกันดีนะฮะว่าคุณณัฐพงษ์อรชรของจังหวัดนครราชสีมาของเราอีกด้วยนั่นเองครับ
พระคุณเจ้า พระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเจ้าอาวาสวัดบึงพระอาราม รวมไปถึงนะคะท่านประธานก็จะได้อีกนะคะหรือหลวงพ่อพุธวานโมประธานอำเภอศรีจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครั้งนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านี้ครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มีรายงานในการรับรางวัลนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักดิฉันสุปริยาตั้งแต่ได้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งสมาคมนะครับผู้สื่อข่าวจังหวัดนครราชสีมาครับก่อตั้งขึ้นอาชีพสื่อสารซึ่งหมายถึงไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวนักที่หลายๆท่านเรียกว่าเคยนะฮะแล้วก็ติดปากกันนั่นก็คือ
ช่างภาพที่มีผลงานยอดเยี่ยมนะคะเข้ารับรางวัลข่าวดีเด่นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานค่ะซึ่งในช่วงเช้าของวันกุศลให้แก่พี่ป้าน้าอารวมไปถึงเพื่อนๆนักข่าวผู้ ค่ะและในขณะนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ลำดับพิธีการขออนุญาต
นะครับ วี ที อาร์ และ มินิอาร์ต่อจากนี้ไปจะให้ทุกท่าน
จะได้ส่งมอบตำแหน่งสำหรับนายกสมาคมสื่อสารมวลชนนะคะให้กับทางด้านของคุณชูชัยดำรงสันติสุขค่ะ
เรานะครับที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้นะ
บ้านก็ตามแต่แต่ว่าไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ของเรานั่นเองค่ะ ส่งเกียรติให้กับทุกท่านแล้วนั้นนะคะพิการนะคะมอบน้ำตาลทรายค่ะให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆด้วยเช่นเดียวกันตามลำดับนะคะ
คุณไพศาลนะครับก็จะนำในส่วนนี้ครับ
บริษัทบีลีฟเนเชอรัลจำกัดสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครราชสีมาก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เพื่อขวัญและกำลังใจในการทำงานของแต่ละท่าน ที่สำคัญ ขอบคุณครับที่ทุกคนที่เคารพรักมีจำนวนมาก
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันว่าโลกของข้อมูลข่าวสาร กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันไปแล้ว ข่าวแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น คนหนังสือพิมพ์หรือนักข่าว ก็มีความสำคัญในฐานะคนกลาง ที่ทำหน้าที่ส่งผ่านข่าวสารข้อมูลที่ถูกต้อง และครบถ้วนไปยังผู้อ่านและผู้เสพข่าวด้วยเช่นกัน
ซึ่ง ท่านจะได้รับรางวัลในสาขาส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเด่นค่ะและกราบนมัสการพระครูโกศลสิกขกิจหลวงพ่อพุทธวายามุนังเขตห้าเจ้าอาวาสวัดภูอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสามัญนครราชสีมาและนมัสการดรพระครูวิสิต สุตา
การสมัครการนะครับ นะครับวันนี้สองร้อยหกสิบสองท่าน
เรียบร้อยแล้วน้องๆสามารถเดินทางกลับได้ดิฉันนั้นจะประกาศรายชื่อนะคะเซตละสิบท่านนะคะสารศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ
ลำดับต่อไปครับรางวัลเกียรติ คุณสุโธ เรานะฮะ ขอบพระคุณด้วยนะครับ
ทั้ง TikTok ไอ จี เฟซบุ๊กได้หมดเลยนะคะ
ครับผมนี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ
ก็พิธีกรก็จะ
ใจเอื้อครับ นักร้องนักแสดงครับ ในเรื่องราวของจอทีวีนะฮะหรือว่าจะเป็นในยุค
นักข่าวท้องถิ่นเกียรติคุณสาขาบรรณาธิการ
วีระชัยคุณกิติศักดิ์
สถานีโทรทัศน์ไทย
ที่เพื่อการศึกษาจังหวัดนครราชสีมาครับ
เรียนเชิญคุณพงเทพมาลาชาสิงห์ค่ะประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวรองประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เรียนเชิญตัวแทนสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัดครับ เรียนเชิญคุณณภัสรันครับเทศประเสริฐครับ
สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสมาคมอีกด้วย พิฆเนศไอยราประจำปีพุทธศักราช